อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อ่านำเสนอความรู้เกี่ยวกับ Endocrine System นะครับ ระบบต่อมไร้ท่อนะครับ ระบบต่อมไร้ท่อนี่คือ ระบบที่ทำงานร่วมกับระบบประสาทนะครับ เพื่อควบคุม homeostasis หรือสมดุลของร่างกาย หลั่งฮอร์โมนผ่านกระแสเลือดนะครับ เพื่อส่งผลต่อเซลล์เป้าหมาย อวัยวะสำคัญในระบบต่อมไร้ท่อนะครับ อ่าต่อมใต้สมองคืออ่าหรือว่า pituitary gland แบ่งออกเป็น สอง ส่วนคือ anterior pituitary และ posterior pituitary นะครับสำหรับ anterior ก็จะเป็นหลั่ง growth hormone prolactin อ่าความผิดปกติก็จะเป็นพวก gigantism อ่า dwarfism แล้วก็ acromegaly แล้วก็ posterior pituitary นะครับ ความผิดปกติก็จะแบบ อ่า diabetes insipidus แล้วก็ S I A D H นะครับ ภาวะความผิดปกติของ growth hormone มาดูตัวอย่างแรกคือ dwarfism เป็นโรคที่มีการหลั่ง growth hormone นะครับในวัยก่อนหนุ่มสาวน้อยกว่าปกติ จะทำให้กระดูกนะครับมีการเจริญเติบโตช้าลง มีรูปร่างแคระนะครับ หรือว่าเหมือนคนรูปร่างจะเหมือนคนแคระ ต่อไปคือ gigantism เป็นโรคที่มีการหลั่งนะครับ growth hormone ในวัยก่อนหนุ่มสาวมากกว่าปกตินะครับ ระยะนี้มีรอยเชื่อมต่อของกระดูกยังไม่ปิด ทำให้มีรูปร่างสูงใหญ่โตกว่าปกติมากนะครับ ต่อไปคือ อ่า เอ ดี เอช หลั่งมากเกินไป หรือว่า S I A D H นะครับ ผลกระทบคือร่างกายดูดน้ำกลับมากเกินไปนะครับทำให้ปัสสาวะน้อยและเข้มข้น แล้วก็น้ำ เกินในร่างกายทำให้โซเดียมในเลือดเนี่ยต่ำ อาการนะครับคือคลื่นไส้ปวดหัวตัวอ่อนแรง สับสน กล้ามเนื้อกระตุก กรณีรุนแรงนะครับก็จะเป็นพวก มีอาการชักหรือว่าหมดสตินะครับสำหรับสาเหตุนะครับ ความผิดปกติในสมองเช่น เนื้องอกหรือว่าการติดเชื้อนะครับ สำหรับเนื้องอกในปอด เช่น เอส ซี แอล ซี แล้วก็สาเหตุก็มาจากยาบางชนิด ต่อไปคือ การรักษา การรักษาก็จะเป็นการจำกัดน้ำดื่ม ใช้ยาขับปัสสาวะ ปรับสมดุลโซเดียมในเลือดนะครับ ต่อไปคือ เอ ดี เอช หลั่งน้อยเกินไป หรือว่า Diabetes insipidus หรือว่า ดี ไอ ผลกระทบนะครับคือ ไตดูดน้ำ ไตเนี่ยดูดน้ำกลับน้อยนะครับทำให้ปัสสาวะมากและเจือจาง ร่างกายสูญเสียน้ำทำให้ขาดน้ำนะครับ อาการก็ปัสสาวะบ่อยและปริมาณมาก กระหายน้ำอ่อนเพลีย แล้วก็น้ำหนักลดนะครับ สาเหตุมาจาก อ่า Neurogenic ดี ไอ อ่า สมองสร้าง เอ ดี เอช น้อย ได้รับการบาดเจ็บหรือว่าเนื้องอก แล้วก็ไตไม่ตอบสนองต่อ เอ ดี เอช ต่อไปคือการรักษา อ่า Neurogenic ดี ไอ จะเป็นการใช้ฮอร์โมน เอ ดี เอช สังเคราะห์นะครับ แล้วก็ปรับสมดุลน้ำและใช้ยาขับปัสสาวะบางชนิดนะครับ ต่อไปเป็น ไทรอยด์แกน อ่า ไทรอยด์นะครับ จะผลิตฮอร์โมน ที สาม หรือ ที สี่ และ ที สี่ นะครับ จะควบคุมการเผาผลาญและ อ่า คอร์ซิโทนิน ลดระดับแคลเซียมในเลือดนะครับ สำหรับความผิดปกติก็ Hyperthyroidism เช่น อ่า Graves' disease แล้วก็ Hypothyroidism อ่า หรือว่า Cretinism แล้วก็ Myxedema นะครับ อันนี้คือต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไปหรือว่า Hyperthyroidism นะครับ ต่อมไทรอยด์เนี่ยผลิตฮอร์โมน ที สาม และ ที สี่ มากเกินไปนะครับ ส่งผลให้การเผาผลาญในร่างกายนะครับเพิ่มขึ้น ตัวอย่างโรคเช่น Graves' disease อาการนะครับ น้ำหนักลด หัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมาก ตาโปนนะครับ แล้วก็คอโตอย่างตัวอย่างเช่น ภาพในรูปนะครับ จะมีเห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยนะครับ มีอาการคือตาโปนนะครับ ต่อไปคือต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไปหรือว่า Hypothyroidism นะครับ ต่อมไทรอยด์เนี่ยผลิตฮอร์โมนน้อยนะครับ ทำให้การเผาผลาญในร่างกายนะครับลดลง ตัวอย่างโรค อ่า เช่นนะครับ อ่า Cretinism ในเด็ก คือโรคนี้เป็นในเด็กนะครับ อาการก็จะมีการเจริญเติบโตช้า สติปัญญาบกพร่อง ขาสั้น คอสั้นนะครับ ต่อไปคือโรคนี้ผู้เกิดในผู้ใหญ่คือ Myxedema นะครับ อาการก็น้ำหนักเพิ่ม ผิวแห้ง ผมร่วง อ่อนเพลีย และบวมบริเวณใบหน้านะครับ ตัวอย่างในรูปนี้จะเป็น อ่า Myxedema นะครับ หรือว่าโรคในผู้ใหญ่นะครับ